สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเกี่ยวเรื่องของการเบรกนะครับโดยการออกจากไอ้พวกการวน loop แต่ว่าผมไม่อยากจะมานั่ง new folder ใหม่ มันเสียเวลามันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ผมจะทำการ reuse นะครับตัว workshop ที่เป็น for loop แบบ while นะครับ index ตรงเนี้ยก็คืออย่างที่เราเห็นนะครับ ในกรณีเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่า print ค่านะครับ โดยที่เราวนทั้งหมด5นะ index นะครับน้อยกว่า 5 คราวนี้ผมจะเปลี่ยน logic ตรงนี้เป็นแบบที่มีการใช้เบรกนะครับ จริงๆไม่เปลี่ยนก็คือเพิ่มอีกตัวแล้วกัน นะครับ ก็ using break แล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเบื้องต้นก่อนก็ผมคิดว่าจะใช้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ คือ for แล้วก็ through การทำแบบนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับว่าวนเนี่ย forever แต่ผมจะทำการ break ออกจากตรงนี้เอง โดยการใช้ logic นี้ครับ ก็คือใช้ logic ตรงนี้แทนว่า if นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Golang ก็รองรับ condition เจ้าตัว if ด้วยนะครับ ก็ผมก็จะทำการเช็คว่า if index นะครับน้อยกว่า 5 หรือเปล่านะครับ ถ้าน้อยกว่าก็ในเคสนี้เนี่ย ยังไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดมากกว่า 5 ล่ะ เป็นมากกว่า 5 แล้วกันนะครับ ก็ให้ทำการเบรกซะนะครับ ผมก็จะใส่เบรกนะครับเข้าไปเลยที่ตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆคือถ้า logic ตรงนี้นะครับมันเป็นจริงก็ให้เบรกเลยนะครับ ซึ่งในกรณีถ้าเกิดเราจะให้ดูโค้ดเขาเรียกว่า เหมือนคุ้นเคยก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ก็คือถ้าเกิดเกิน 5 ปุ๊บให้เบรก ผมก็จะทำการมาที่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ while using break นะครับ ก็ดูซิว่ามันจะทำงานไหมนะครับอันนี้ก็ while break แล้วกัน เอาละนะครับ ผมก็ ในกรณีนี้ index ตรงนี้โอเค ทุกอย่างน่าจะถูกต้องนะครับ ก็ผมจะทำการ มาที่ demo 6 แล้วก็ลองทดสอบในการ run ดูนะครับ go run แล้วก็ index ก็จะเห็นว่าผมวิ่ง 0 ถึง 5 นะครับ เพราะว่าพอทันทีที่ค่ามันมากกว่า 5 นะครับ ก็มันจะเข้าเบรกก็จะเป็นการออกจาก for loop และนี่คือเรื่องของเบรกนั่นเองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ